จากครูสอนโยคะธรรมดา ผันตัวมาเป็นนักจัดบ้านที่ช่วยขจัดความยุ่งเหยิงในบ้านของผู้อื่น โดยสามารถสร้างรายได้ให้เธอได้ถึง สี่พัน เหรียญสหรัฐต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ งานของเธอยังมีผลต่อชีวิตของผู้ลี้ภัยอีกหลายร้อยคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หมวดหนูนะคะ จากข้าราชการลงทุน รายได้เสริมเติมชีวิตในวันนี้เป็นเรื่องของคุณลิซาโฮบีนะคะ ต้องบอกว่าเธอเนี่ยทำงานเลี้ยงชีพมาด้วยอาชีพเสริมมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูสอนโยคะ เขียนหนังสือ จัดงานสัมมนา ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเธอก็ทำควบคู่ไปกับการเลี้ยงลูกไปด้วยนั่นเอง แต่ว่าในปี สองพันสิบหก เนี่ยเธอก็ตัดสินใจว่าเธอได้เวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเธอเนี่ยมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ในการที่เธอได้ทำสิ่งนั้นเนี่ย เธอไม่เคยรู้สึกว่าเป็นการทำงานเลย ลิซ่าบอกว่าการจัดบ้านเนี่ยคือการเล่นของเธอนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการทำงานเลย นอกจากนี้นะคะ เธอก็ได้มีการสอนภาษาอังกฤษให้กับสมาคมผู้ลี้ภัยสตรีในแถบที่เธออาศัยอยู่นะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้พบปะกับหลายๆคนเนี่ย ก็รู้สึกถึงความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องช่วยเหลือผู้หญิงเหล่านั้นกับครอบครัวของพวกเธอในการย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ เธอก็เลยได้นำความชอบในการจัดบ้านกับความอยากช่วยเหลือผู้ลี้ภัยเนี่ยมาผสมผสานกันกลายเป็นงานเสริมของเธอที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ลิซ่าได้บริการจัดบ้านให้ลูกค้าของเธอ แล้วก็บริจาคสิ่งของที่เจ้าของไม่ใช้แล้วให้กับผู้ลี้ภัยที่จำเป็นต้องใช้สิ่งของเหล่านั้นนะคะ จนเธอเนี่ยกลายมาเป็นโรบินฮูดยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ เธอก็เริ่มธุรกิจรับจัดบ้านนะคะ ด้วยเงินทุน สองพันสองร้อย เหรียญจากเงินเก็บของเธอนะคะ ด้วยการจ้างนักออกแบบเว็บไซต์ แล้วก็สอนให้เธอปรับแต่งเว็บไซต์เพื่อให้คนเนี่ยค้นหาเว็บไซต์ของเธอได้ง่ายขึ้น จากนั้นลิซ่าก็ทำการโฆษณาบริการของเธอผ่านเครือข่ายคนรู้จักจากงานเสริมก่อนๆของเธอ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ พวกลูกค้าของเธอเนี่ยชอบไอเดียในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของตัวเอง พร้อมกับการบริจาคสิ่งของที่เหลือใช้เนี่ยให้กับคนที่จะได้ใช้มันจริงๆ แนวคิดนี้นะคะ ก็ทำให้ลิซ่าเนี่ยได้รับการบอกต่อเป็นจำนวนมากเลย ซึ่งลิซ่านะคะก็มีกระบวนการทำงานก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงแรกเนี่ยจะคุยกับลูกค้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ หลังจากนั้นก็จะเก็บค่าบริการชั่วโมงละ หกสิบห้า เหรียญ ขั้นต่ำ สาม ชั่วโมง เธอสามารถเก็บค่าแรงต่อชั่วโมงที่ค่อนข้างสูงได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะระบบพิเศษที่เธอคิดค้นขึ้นมาที่เรียกว่า Space คือการคัดเลือกตัดออกกำหนด บรรจุ และการสร้าง ระบบนี้นะคะได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นการฝึกจัดบ้านให้กับลูกค้านั่นเอง ในช่วงปีแรกของโครงการนะคะ ลิซ่ามีรายได้เฉลี่ยราว สามพัน เหรียญต่อเดือน แล้วก็เพิ่มเป็น สี่พัน เหรียญต่อเดือน ไม่นานหลังจากนั้นก็คือราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนั่นเอง เพราะว่าเธอได้มีการถ่ายรูปผลงานของเธอลงในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็มีการให้ลูกค้าเนี่ยเขียนรีวิวเพื่อนำมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ ยิ่งคนเข้าไปเจอเว็บไซต์แล้วก็เห็นรีวิวดีๆเยอะ คนก็ยิ่งอยากมาใช้บริการเธอมากขึ้น รวมไปถึงการที่เธอนำสิ่งของที่ลูกค้าไม่ได้ใช้แล้วไปบริจาคให้กับผู้ลี้ภัย เพราะว่านอกจากบ้านที่จะเป็นระเบียบแล้ว การบริจาคให้กับผู้ลี้ภัยก็ยังถือเป็นการทำบุญร่วมกันไปอีกด้วย ยกตัวอย่าง ครอบครัวของชาวอิรักครอบครัวหนึ่งนะคะ ต้องแยกย้ายกันหนีออกจากบ้านหลังจากที่ไม่ยอมเข้าร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายไอซิส จนต้องเดินทางมาที่อเมริกา แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ด้วยความที่กำลังจะมีลูกในอีกไม่กี่เดือน ครอบครัวนี้ก็เลยติดต่อมาที่ลิซ่าเพื่อขอให้ช่วยหาเปลและเสื้อผ้าเด็ก ซึ่งลิซ่าก็ได้จัดของที่ได้รับการบริจาคลงในกล่องหนึ่งประกอบไปด้วย เปลทารก ผ้าห่มเด็ก ผ้าอ้อม เสื้อผ้าทารกและเด็กเล็กที่เหมือนใหม่ งานใหม่ของเธอทำให้เธอสามารถบริจาคสิ่งของแบบนี้ได้แทบทุกสัปดาห์เลยทีเดียว ลิซ่าก็ได้ให้คำแนะนำไว้นะคะว่าถ้าใครกำลังคิดที่จะทำแบบนี้คือรับจัดบ้านแล้วนำสิ่งของที่จัดบ้านเนี่ยไปบริจาคก็คือได้ประโยชน์สองต่อเลย เธอก็แนะนำว่าการหาข้อมูลแล้วก็การเตรียมตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการที่เราเข้าไปในบ้านของใครสักคนเพื่อช่วยเขาจัดข้าวของถือเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ และก็ต้องทำอย่างระมัดระวังด้วย ลิซ่าก็ได้ฝากข้อคิดไว้ว่าคุณจะต้องรู้ขีดจำกัดของคุณเอง ยกตัวอย่าง ลิซ่าไม่มีความรู้เรื่องการจัดการกับคนที่เป็นโรคชอบเก็บของ ถ้าเจอกรณีนี้เนี่ย เธอก็จะแนะนำให้คนที่ติดต่อมาเนี่ยไปหาผู้บริการเจ้าอื่นที่เธอรู้จักอยู่นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ลิซ่าก็บอกว่านี่คืองานที่เธอเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้นั่นเอง ถ้าวันนี้นะคะเรายังรู้สึกว่าเหนื่อยกับงานหรือว่ายังไม่เจองานที่รักที่ชอบจริงๆนะคะ ลองคิดดูว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข เราทำอะไรแล้วเวลามันผ่านไปเร็ว ยกตัวอย่างของลิซ่าเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูยิ่งใหญ่หรือว่าใหญ่โตเลย มันเป็นแค่การจัดบ้าน แต่เธอก็สามารถสร้างรายได้จากความชอบจัดบ้านของเธอได้ แล้วก็ยังได้ช่วยเหลือผู้อื่นควบคู่กันไปด้วย ลองนำไอเดียนี้นะคะ ไปปรับใช้เพื่อค้นหาว่า คุณเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการหารายได้เสริม แล้วก็สามารถทำเงินให้คุณได้ด้วย แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้ากับช่วงรายได้เสริมเติมชีวิต สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ